สวัสดีครับ วันนี้ร้านอเนกโซลาร์เซลล์นะครับมาทำการติดตั้งครับชุดโซลาร์เซลล์นะครับ ระบบ 24 โวลต์นะครับแบตเตอรี่นะครับ Deep Cycle นะครับ เดินสายร้อยท่อนะครับผมหลอดไฟ 2 หลอดนะครับ ปลั๊กไฟ 2 จุดนะครับ เจ๊เพิ่มอีก 1 จุดนะครับ ตรงนี้นะครับปิดเปิดได้เลยนะครับผมหลอดไฟนี่ครับ หลอดข้างนอกใช้ได้นะครับ อันนี้นะครับแผงอยู่บนหลังคานะครับเป็น จะลง เป็นสถานที่นะครับ ซื้อของนะครับผม กำลังทำใหม่นะครับนี่นะครับบ้าน ชุดนี้นะครับสามารถนะครับหม้อหุงข้าวนะครับทีวีพัดลมสว่านหินเจียนะครับ เครื่องซักผ้า นะครับ ได้เลยนะครับผม มีรับประกันนะครับผมสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับทีมงานของเรานะครับ ร้านอเนกโซลาร์เซลล์นะครับ YouTube อีสานไทยเลยนะครับผม แผงอยู่ด้านบนนะครับ Facebook ก็นายอเนกโซลาร์เซลล์นะครับ สาขา 1 2 3 4นะครับติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับ นี่ครับติดเรียบร้อย สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม